สวัสดีเช้าวันหยุดวันอาทิตย์จ้า วันหยุดพักผ่อนเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันจ้า มื้อนี้สาวนิดจะพาไปเที่ยวป่าชายเลนจ้าทุกคนคะ ไปด้วยกันเลยจ้า ไปเที่ยวป่าชายเลน แหล่งเรียนรู้และ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ป่าชายเลนนะคะ ทุกคนชลบุรี ไปด้วยกันนะจ้า
ไปเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมธรรมชาติสวยๆที่ แหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์ ป่าชายเลนค่ะ
ป่าชายเลนแห่งนี้ก็อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านสาวนิดมากเด้อจ้า
ไปกันเลย
ห่างจากบ้านสาวนิดประมาณสองกิโลนะคะ เดาๆเอาดอกค่ะ คาดการเอาเนาะค่ะ กะเอาคาดเอาว่าประมาณสองกิโลนะคะ ห่างจากบ้านสาวนิดนี่ค่ะค่ะ ก็ผ่านหน้าเทศบาล ผ่านอ่า เขาเรียกว่าอะไร โรงเรียนอนุบาลมาเนาะค่ะเนาะ ก็มุ่งหน้าสู่ป่าชายเลนจ้ะ เขาเปิดทุกวันนะคะ เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ไปเที่ยวก็ เอาของกินหิ้วน้ำหิ้วอะไรเตรียมน้ำเตรียมขนมไปกินด้วยนะคะ เผื่อหิว เพราะว่า มันจะเป็นการเดินที่ว่า เดินออกกำลังกาย เดินเหนื่อย เดินชมวิว เหมาะสำหรับคนที่จะหาคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์ด้วยจ้า ไผคิดหยังบ่ออกมาชลบุรีก็สะพายขากล้องมาได้เลยจ้า มาตั้งกล้องถ่ายคอนเทนต์กันได้เลยนะคะ ตามสบายเลยแหละ ใครผ่านมาชลบุรีก็แวะเที่ยวได้เด้อจ้าเด้อ เชิญชวนเด้อ อยู่บ่ห่างไกลจากบ้านสาวนิดจ้า ในตัวเมืองชลบุรีนี่เอง บรรยากาศสวยๆ แต่วันนี้มา ผิดหวังหน่อยนึงจ้า เพราะว่าน้ำลดแห้งเลยเด้อค่ะทุกคนค่ะ น้ำลดจนแห้งเลย แต่บรรยากาศรอบๆก็ยังสวยอยู่คือเก่าจ้า ร่มเย็นเหมือนเดิม แต่ว่าถ้ามาตอนกลางวันแบบนี้ถือร่มติดไม้ติดติดมือมาด้วยก็จะดีนะจ๊ะนะจ๊ะ ให้ภาพบรรยายไปนำเป็นบางภาคบางตอนเด้อจ้า สาวนิดพากย์เสียงบ่เก่ง
วันนี้น้ำลดอ่า แต่ก็มี สิ่งสวยงามให้ได้ชมนะคะ มีนก แต่ว่าน้ำลด
เสียงไม่เพราะหรือว่าพากย์ไม่น่าฟังก็อดทนฟังเอาเด้อจ้า
อืม
เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะไปให้ถึงฝั่งฝันในการสร้างคอนเทนต์หรือว่าการทำคลิปสร้างรายได้ของเราเนาะค่ะ สาวนิดก็เป็นอีกคนนึงนี่ล่ะค่ะ อยาก จะมีรายได้ในโลกโซเชียลเนาะค่ะเนาะ เที่ยวเสร็จแล้วไลฟ์สดเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับเด้อค่ะทุกคนค่ะ ก็ขอเจ๊กจักหน่อยนึง ภาพสวยๆจักหน่อยนึงเด้อค่ะเด้อขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้สาวนิดมาโดยตลอดนะคะ ถ้าถูกใจดูแล้วถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิดด้วยเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ้า เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจ้า